ถ้าขั้ว4 3นี่ เราก็สามารถเล่นล่อ4ได้ใช่ไหมล่ะถ้าเราต้องการ อันนี้4มาทางนี้ อันนี้เราจะฟัน6ใช่ไหมล่ะเนี่ย อันนี้ฟัน6อันนี้สมมุติเราเล่นล่อ4
ครับ
เนี่ยฟัน6เนี่ย
อืม
อันนี้ฟันเอี่ยวใช่ไหมไม่รู้ไหมอันนี้
เอวอ๋อสลับกัน
อันนี้เราจะฟัน5กับ 2อันนี้มันจะเป็น5 เนี่ย
5 กับ 2 ซ้ายขวา
ถ้าเราจะฟัน2เราก็อย่างนี้อันนี้มันสามารถเอาไปเล่นล่อ4ได้อีกถ้าเล่นงานหนักก็ไม่เดียวเนี่ยนะ
วันนี้ อ๋อ ครับ อีกเม็ดหนึ่งนี่เป็นขั้วอะไรนะครับ
อันนี้ขั้ว5 2
ขั้ว52ลองครับ
อันนี้5 2อันนี้จะเป็น5
เป็น5ปั๊บ
อันนี้ก็5
5
อันนี้ก็5
5ยืน
ถ้ายืน ถ้ามันเป็นเอี่ยว หรือว่าเป็น6เป็น3เป็น4 อันนี้หาร5หรือ2ก็ได้เข้าวงกลมเลยมันก็จะตะกูไว้เบรก
ครับ เบรกนี่
เนี่ย
ยืนได้
เบรกยืนได้
ยืนได้อีก
ยืนได้ยืนได้6ก็ยืนได้เหมือนกัน6เอี่ยว3 4
เอาละครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะครับสอบถามได้นะครับ